ออกกำลังกายกัน ไม่ทราบว่ามีท่านใดเคยมาบ้างคิดว่าคงเคยมานะเส้นนี้เพราะอยู่ในตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็เสิร์ชดูใน Google บอกว่าสารดิน บ้านสารดินข้าวตัง คลองมหาสวัสดิ์หรือสารดินโฮมสเตย์ ก็มาทางนี้ได้นะฮะ อยู่ใกล้กับเซเบียง ร้านอาหารเซเบียงที่เปิด ไม่กี่อาทิตย์แล้วก็มีผู้ติดเชื้อโควิด ทางรัฐท่านก็สั่งปิดนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะแต่นี่ผู้รายงานก็ปั่นผ่าน นะครับเพราะว่าเขาปิดไปแล้วไม่ใช่ปิดกิจการนะปิด สถานการณ์โควิดนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นเลียบคลอง ปั่นเลียบคลองตรงนู้นก็ เย็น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 นะฮะ ก็เหมาะสำหรับการมาออกกำลังกาย นะดูแลสุขภาพ นะครับช่วงเย็นๆลอง ก็ตามนี้ บรรยากาศของถนนก็โอเคครับร่มรื่น ไปด้วยแมกไม้ดอกไม้สีสัน แล้วก็ข้างๆซ้ายข้างขวา ข้างซ้ายก็จะเป็นคลอง ด้านขวาก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็น นาเป็นบ่อบัว นะครับนาเป็นบ่อบัวของชาวบ้านแถวนี้แหละครับ ส่วนมากที่แถวนี้ก็จะเป็นที่ของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ บางแห่งก็จะเป็นที่ของชาวบ้านที่เขามีเอกสารถือครอง นะครับเพราะว่าอยู่ใกล้คลองมหาสวัสดิ์ เพราะคลองมหาสวัสดิ์สมัยก่อนตั้งแต่ร3ร4จะเป็นคลองขุดมหาสวัสดิ์ นะฮะที่พระองค์ท่าน ได้สละทรัพย์สมบัติส่วนพระองค์และก็ข้าราชบริวารประชาชน ร่วมกันขุดมาถ้าดูในประวัติ แต่สมัยก่อนนะครับคลองมหาสวัสดิ์เส้นนี้ ครับ ของผู้รายงานก็อยู่แถวนี้ ก็มาปั่นออกกำลังกายได้สบายสบาย นะครับบรรยากาศเย็นๆอย่างเงี้ย ดีเลย ครับ ก็หลายท่านคงเคยมาหลายท่านคงไม่เคยมา ก็ลองหาโอกาสมาสักครั้งนะครับ ปั่นมาออกกำลังกายแถวนี้ นะครับ เพราะว่าแถวนี้บรรยากาศยังเป็นโซนพื้นที่สีเขียว ปลอด จากสารนะครับโรงงานก็ จะไม่มีก็จะมีเฉพาะ ไร่นาสวนของชาวบ้าน แถวนี้ก็จะเป็น ทำเป็นนาปังเพราะว่า มีแหล่งน้ำจากคลองแม่น้ำท่าจีน มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ นอกจากนาแล้ว ก็จะทำสวน สวนก็จะมีสวนพวก สวนบัว พวกกล้วยพวกมะม่วง จะเป็นส่วนใหญ่แถวนี้นะครับ เพราะว่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์ ในน้ำ ก็มีปลา ในนาก็มีข้าวในสวนก็มีผลไม้ ครับ แต่ที่ดินแถวนี้ก็ราคาแพงนะครับเพราะว่าอยู่ในเขตพื้นที่ของ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมถือว่าเป็นพื้นที่ปริมณฑล ตารางหนึ่ง เอ้ย ตารางหนึ่งตารางเอ้ยพูดยังไงเนี่ยตรวหนึ่งก็เท่ากับประมาณ 8-9 พันกว่าหรือหมื่นนะประมาณนี้นะฮะตารางหนึ่ง ครับก็อยู่ประมาณขนาดนี้ตรวหนึ่งนะครับโอ้ยพูดแล้วก็พูดไปชัดเนาะ ครับก็ ถ้าไทยมีทุนทรัพย์จะลองมาจับจองดูแถวนี้ก็ลองดูนะครับเพราะว่าก็ยังมีบางที่เขาขายอยู่ นะครับ เนี่ย ก็บรรยากาศก็ตามนี้นะฮะ บริงานก็ตามนี้ ยังไงขอ จบคลิปนี้ไว้ตามเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าว่ากันใหม่ขอบคุณมาก